ช่วง อาสาพาเที่ยว สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ ที ยี่สิบสี่ เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน
พี เอ็ม อาหารเสริมสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม
อาสาพาเที่ยวค่ะคุณผู้ชมคะมา พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่น้ำตกคลองบ่อหญ้าค่ะดิฉันอยู่กับท่านผู้ใหญ่นิเวศเชื้อหงส์ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่คะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็ท่าน ผู้แทนของหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบน้ำตกนะคะท่านแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมก็น้องมันจิตนะครับซึ่งเป็นเจ้าที่เขตอนุรักษ์ป่าวังโป่งเป็นแลนนะครับซึ่งได้ดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะความอัศจรรย์ความ unseen ของน้ำตกคลองบ่อหญ้าที่ถูก เก็บซุกซ่อนอยู่มานานในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งนั้นค่ะวันนี้ค่ะอาสาพาเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมถึงความอัศจรรย์ unseen ตรงนั้นน้ำตกเนี่ยอยู่ในเขตหมู่บ้านที่ชุมชนท่านมีส่วนร่วมในการบูรณาการดูแลอยู่
ครับ ครับผม
เราเราทำอะไรมั่ง
ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นมันเป็นแหล่งน้ำที่ว่าน้ำที่จะใช้ประโยชน์ของตรงนี้มันจะไหลมาตรงนี้เราเราแล้วอีกอย่างหนึงมันเป็นอ่าน้ำตกที่อ่าสวยงามแต่เราไม่เคยเปิดสักทีให้คนมาเที่ยวเพราะตอนนี้พอหลังจากอ่าปีที่ผ่านมานะครับในในอำเภอสุเมธท่านเข้ามาก็ท่านก็ให้งบประมาณมาทำถนนเข้ามา
เออ ค่ะ
เราก็ถึงได้เปิดตอนนี้
อืม
ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักมีน้ำ เราก็มาทำฝายชะลอน้ำไว้กักเก็บต้นน้ำไว้เพื่อจะให้ข้างล่างเนี่ยได้ใช้ประโยชน์นะครับเข้ามาเที่ยวตรงนี้นะครับจะไปเที่ยวแบบสนุกสนานคงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าถ้าเมื่อไหร่จะมาเที่ยวแบบแบบเชิงอนุรักษ์มาดูไม้พันธุ์ต่างๆที่สวยงามที่
อนุรักษ์
ยังรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูเนี่ยจะเห็นครับ
โอ้ค่ะ
ครับผมเนี่ย
ซึ่งชาวบ้านมีส่วนร่วมในการดูแล
ครับชาวบ้านมีส่วนร่วมตรงนี้เลยครับคืออย่างน้อยเราก็ ส่วนหนึ่งก็เป็น คล้ายๆว่าเป็นอาสาพิทักษ์ป่าด้วยหมู่บ้านตรงนี้ครับ
อ๋อ โดยเฉพาะวันนี้เห็นมีกิจกรรมทำฝายกัน
ครับผม
พูดที่มาที่ไปให้พวกเราฟังนิดนึงทำไม
ฝา ฝาย นี่ครับที่ว่าฝายชะลอน้ำเนี่ย เวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำมันจะหลากไปเยอะเลยนะครับพอถึงฤดูแล้งแห้งแล้งมาเนี่ยน้ำจะไม่มีเหลือแล้วพอพอทีนี้มาชาวบ้านมาคิดดูเอ๊ะทำไงถึงจะให้มันเหลือ ถึงไป คิดว่าตอนแรกพวกผมก็ใช้กระสอบทราย ทีนี้ทางหน่วยงานอื่นๆเห็นความสำคัญทางธกสมั่งอะไรมั่งเห็นความสำคัญก็ให้งบมาเป็นค่าอาหารค่าอะไรเล็กๆน้อยๆมาทำกันอยู่นี่ครับ
ค่ะเป็นกึ่งถาวร
ครับงวดนี้จะเป็นกึ่งถาวรครับเพราะใช้ปูนใช้ปูนหินของจากธรรมชาติเก็บจากตรงนี้แหละ
ถาวร ค่ะ
ครับส่วนมากนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ส่วนหนึ่งที่เป็นทิศทางแนวทางของการอนุรักษ์เนี่ยจะต้องมีหน่วยงานองค์กรมามีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบ ในน้ำตกคลองบ่อหญ้าเนี่ยทางหน่วยงานของท่านซึ่งดูแลพื้นที่อยู่เนี่ยตรงจุดนี้มันมีนัยยะความสำคัญอย่างไรในแง่ของการพิทักษ์อนุรักษ์ไว้ตรงนี้กับหน่วยงานของท่านนะคะ
นี่ครับคือในส่วนตรงนี้นี่คือเราอยู่นะก็คือคลองบ่อหญ้านะครับซึ่งเป็นในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่นะของเขตห้ามล่า
เก้าหมื่นสองพัน
รักษาป่าที่ผมดูแลอยู่นะครับที่มันก็มีลำห้วยที่ทอดยาวลงมาจากหลังเขานะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วก็ มันจะผ่านชั้นหน้าผามาเป็นชั้นก็ผ่านเป็นน้ำตกมา
สวยไหมท่าน
ก็ มันก็อยู่ประมาณเจ็ดชั้นก็ดู
เจ็ดชั้นเลยเหรอคะ
ครับก็ดูพอจะได้เพราะถ้าเห็นว่าก็อย่างท่านผู้ใหญ่ที่ได้
อืม ค่ะ
เสนอไปว่า ไอ้ส่วนสำคัญของลำห้วยตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำเกษตรซึ่งระยะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ
แหล่งน้ำเกษตรโอ้ค่ะ
ก็สั้นๆอย่างก็ทำกิจกรรมเพื่อเกษตรของชาวบ้านก็คือทำฝายชะลอน้ำบางทีก็ในสวนของผมก็มีโครงการงบประมาณบางทีก็มีทำฝายมงฝายแมวอะไรเนี่ย
ค่ะ โอ้ค่ะ
คือกักเก็บไว้ให้ไอ้พวกสัตว์ได้กินหน้าแล้งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคือในสำคัญตรงนั้นก็ที่คนเข้ามาพบเห็นก็เห็นน้ำตกก็เข้ามาเที่ยวกัน
ค่ะ
ก็อย่างผู้ใหญ่เรียนไปว่ามันก็ไม่ได้สวยงาม
อืม
ตรงไหนที่จะเหนือแต่ที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็นแหล่งป่าที่มันหนาแน่นนะครับที่สมบูรณ์มาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นต้นน้ำเทอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังให้อนุรักษ์ช่วยกันอย่างนี้ครับ
ต้องแนวอนุรักษ์อย่างเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แนวอนุรักษ์นี่เรามาเที่ยวงี้ทำไงได้บ้างเช่นไม่ทิ้งขยะไม่อะไรอย่างนี้ไหม
ครับครับถูกต้องก็เช่นเราเข้าไปเที่ยวนำขยะเข้าไปก็ให้เก็บออกมาอย่าง
ค่ะ ค่ะ
พวกสัตว์อะไรจะกินเข้าไปก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าด้วยนะครับแล้วก็ทำให้สกปรกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็คือ จะได้ดูแลให้ความสำคัญว่า ผืนป่ามันมีความสำคัญไงคือตัวนี้เป็นตัวซับน้ำยังไงไงก็คือเป็นต้นน้ำเนี่ยจะได้ช่วยกันอนุรักษ์พอเข้าไปเที่ยวก็จะได้มองเห็นภาพที่เป็นเป็นจริงเลยใช่ไหมครับคือคือต้องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
ครับ จะทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำอย่างนั้นนะครับ
อ่าต้องเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันทั้งคณะเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนเปิดวังโป่งวันนี้ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ unseen จริงๆค่ะดิฉันมาถึงที่นี่แล้วน้ำตกคลองบ่อหญ้าร่วมกับทางท่านเจ้าหน้าที่และก็ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้นำชุมชนค่ะที่นี่ unseen จริงๆระยะทางที่เราเดินทางเข้ามาเนี่ยสนุกสนานเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากท่านคะทราบว่ามีเจ็ดชั้น
ครับ
บรรยายหน่อยแต่ละชั้นเป็นอย่างไรนี่เราอยู่ชั้นที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับนะครับขณะนี้ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือเป็นน้ำตกชั้นชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นชั้นแรกที่เราเดินทางเข้ามา ฉะนั้นก็ ในส่วนคลองบ่อหญ้าจะมีน้ำตกทั้งหมดมีอยู่เจ็ดชั้นนะครับ
เจ็ดชั้นเลยค่ะอืม
ครับเจ็ดชั้นแต่ ระยะจะห่างกันร้อยเมตรบ้างสองร้อยเมตรห้าร้อยเมตรบ้างครับคือ
อืม
จุด ชั้นที่สูงสุดก็คือชั้นที่สี่นะครับชั้นที่ชั้นที่สี่จะสูงประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ที่สี่ค่ะ โอ้
ครับ
หน้าเป็นหน้าผาสูงเหรอคะค่ะ
ครับเป็นหน้าผาที่ตกลงมานะครับคือลำห้วยนี้จะ
ค่ะ
ทอดยาวมาจากหลังเขาแยกออกจากคลองห้วยทรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือลำห้วยลำนี้ ก็ซึ่งแยกออกไปจากลำน้ำเข็กอีกเที่ยวเที่ยวนึงคือแบ่งแบ่งแบ่งน้ำที่สันเขานะครับ
อืม
คืออีกส่วนหนึ่งสายน้ำห้วยคลองทรายแล้วไปรวมกับ
ห้วยคลองทราย
แม่ลำลำน้ำเข็กนะครับครับ
ลำน้ำเข็ก
แล้วจะลงไปที่ทางที่เขาค้อครับ
ทางเขาค้อ
ครับแล้วไปลงที่แก่งโสภานะครับลงแก่งโสภาแล้วจะลงไปแม่น้ำน่านครับ
อืมไปแม่น้ำเข็ก โอ้ค่ะไปลงน่านแม่น้ำน่านโอ้ค่ะเข้าใจ
อย่างคลองบ่อย่าสายนี้ที่แยกมาก็จะมาลงที่อำเภอวังโป่งฮะหมู่บ้านห้วยทองเนี่ยลงไปที่เนี่ยจะไปถึง
อืม
อำเภอทับค้อออกไปถึงนู่นนะครับ
ค่ะ
ลงไปรวมกับแม่น้ำน่านเหมือนกันครับครับ
ค่ะอืมคุณผู้ชมคะที่นี่อย่างที่ทราบว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตอนุรักษ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหล่งน้ำที่นี่ยังเป็นแหล่งที่ประชาชนอาศัยทำการเกษตร
ครับผม
มีประชาชนใช้น้ำจากแหล่งต้นน้ำตรงนี้อยู่เยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ครับจริงๆแล้วมันไอ้น้ำตรงนี้มันจะไหลลงไปวังโป่งไปออก
ค่ะ
เอ่อลง ที่ตะพานหินนะครับที่ว่าน้ำท่วมน้ำท่วมมากๆเนี่ยมันก็เกิดจากตรงนี้นะ
อืม น้ำจากนี่ไปด้วย
น้ำจากตรงนี้ไปด้วยครับ
ค่ะ
เอ่อทีนี้แต่มันมันเป็นแบบน้ำหลาก
อืม
พอหน้าฝนจริงๆแล้วมันจะไหลไปเร็วเราเคยคิดว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำครั้งนึงนะครับ
ค่ะ
แต่พอมาสำรวจแล้วมันอยู่ในเขตอนุรักษ์
อืม
ก็เลยไม่สามารถทำได้ชาวบ้านจึงใช้ประเภทว่าทำฝายชะลอน้ำไว้ใช้
ค่ะ อืมทำตามภูมิปัญญา
ครับผม
นะคะก็น้ำเพียงพอไหมคะทั้งปี
ก็ ก็เพียงพอครับทำการเกษตรผ่านมาเห็นไหมครับมีมี
ค่ะ เห็น เอ่อ
มีทำไอ้ ตลอดมาเนี่ยข้าวโพดยังเขียวอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นฤดูแล้งเขาก็ใช้ได้ครับ
ท่านผู้ใหญ่คะ การเดินทางมา สมมุติว่าเราอยากจะมามายังไงถึงนี่ เอาจากกรุงเทพมาก็ไม่ไกลนะ
ครับจะ
เมื่อกี้อยู่วังโป่งนี่มันสามร้อยสี่สิบกิโลคุณผู้ฟังคะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะ แล้วที่เนี่ยมาอีกระยะทางเท่าไหร่
ก็เข้ามาถึงหมู่บ้านของผมที่ต้องต้องแยกมาตรงนี้ประมาณ
ชื่อหมู่บ้าน
วังไทรทองครับวังไทรทอง
หมู่บ้านวังทรายทอง
ที่วังไทรทองเหนือครับก็
มานี่กี่กิโล
สิบกิโลครับ
สิบกิโลถึง
ครับแล้วเข้ามาตรงนี้ก็ประมาณอีกสี่กิโลเนาะสี่กิโลกว่าๆครับ
คุณผู้ชมคะมาที่บ้านวังทรายทองไปไหนไม่ถูกไปบ้านผู้ใหญ่ก่อนเลย
ครับ
ขอเบอร์ผู้ใหญ่ก่อนเลย
ศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์หกแปดแปดหกสามครับ
มาไม่ถูกก็ไปถูกแน่ๆค่ะถ้าไปบ้านผู้ใหญ่ถูก ค่ะในส่วนอีกเบอร์หนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือองค์กรที่ดูแลรับผิดชอบน้ำตกนี้นะคะพื้นที่นี้นะคะเป็นเบอร์ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนเบอร์อะไรคะท่านคะ
เขตห้ามล่า ครับคือถ้าหากว่าทางคณะเจ้าหน้าที่หรือแขกที่เข้ามาอยากจะเข้ามาติดต่อบ้านพักในสำนักงานว่าอยากให้คำแนะนำติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับให้ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าห้าเก้าห้าหกหนึ่งสองหกสามครับ
ค่ะ
ในเบอร์นี้
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง หก สามค่ะเป็นเบอร์เขตห้ามล่าในพื้นที่ของวังโป่งชนแดนนะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้ค่ะรายการอาสาพาเที่ยวนะคะได้หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องขออำลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ถึง หก บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ ที ยี่สิบสี่ เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง สี่ ห้า สอง เจ็ด
พี เอ็ม อาหารเสริมสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง ห้า สี่ห้าสี่
ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก หก แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ถึง หก